วันนี้ยังคงอยู่กับการรีวิว paper ของ BlackRock นะครับ ซึ่งเป็น paper ที่วิเคราะห์ Outlook แนวทางลงทุนต่างๆ ในปี 2025 โดยช่วงนี้เนี่ยหลายคนอาจสงสัยว่าทิศทางตลาดหุ้นจะเป็นยังไงต่อ แล้วมีสินทรัพย์อะไรครับ ที่จะช่วยให้พอร์ตเราเติบโตและกระจายความเสี่ยงได้ดีในปีนี้ เพราะฉะนั้นครับวันนี้เรามาคุยกันใน 2 ประเด็นหลักๆ ที่น่าสนใจมากครับ ประเด็นแรกเลยคือ BlackRock เนี่ยยังมองว่าหุ้นสหรัฐยังคงน่าสนใจน่าลงทุนนะครับ และเขามีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดหุ้นทั่วโลกต่อไป ส่วนประเด็นที่2เนี่ยก็คือในยุคที่พันธบัตรซึ่งเคยเป็นตัวกระจายความเสี่ยงหลักเนี่ยแต่ตอนนี้กลับผันผวนแล้วก็ไม่แน่นอนเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น BlackRock เนี่ยจะพาเราไปหาตัวกระจายความเสี่ยงใหม่ หรือ diversifiers ใหม่ๆนะครับ โดยเขาเล็งไว้ที่ Bitcoin และทองคำนะครับ จะเป็นเหตุผลอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ หุ้นสหรัฐยังคงน่าสนใจ จากกราฟนี้นะครับจะเห็นได้ชัดว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยยังให้ผลตอบแทนที่โดดเด่นกว่าตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลกมากครับ โดยเทรนด์นี้ครับมันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2010 แล้วครับจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นเทรนด์นี้อยู่นะครับ แล้ว BlackRock เนี่ยก็ยังเชื่อว่ามันจะเป็นแนวโน้มแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆในอนาคตนะครับ แล้วทำไม BlackRock ถึงมั่นใจขนาดนั้นครับ เพราะว่าเหตุผลหลักๆ ก็คือความแข็งแกร่งของบริษัทสหรัฐนะครับ บริษัทอเมริกันเนี่ยโดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับ หรือ Big Tech เนี่ยได้รับประโยชน์จากปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญสำคัญนะครับ หรือที่เรียกกันว่า Mega Force นะครับ ก็คือเป็นพลังเป็นแรงที่ยิ่งใหญ่ครับ มากกว่าประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี AI ครับที่มาแรง อันนี้ก็เป็น Mega Force ที่น่าจะใหญ่ที่สุดในช่วงปีที่แล้วกับปีนี้เลยนะครับ รวมถึงความสามารถในการสร้างผลกำไรที่แข็งแกร่งของบริษัทสหรัฐนะครับ ผลประกอบการเนี่ยเติบโตก้าวกระโดดมากครับสำหรับบริษัทเทคสหรัฐ นอกจากนี้นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐต่างๆ เองก็ยังคงมีแนวโน้มที่ดูสดใสนะครับ แม้ว่าจะมีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อบ้าง ก็คือเป็น sticky inflation นะครับ เป็นสถานการณ์เงินเฟ้อที่ยังแก้ไม่ออกยังคลายไม่ออกสักทีนะครับ ก็ยืดเยื้อมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันครับ แต่ทั้งนี้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะยังคงเติบโตได้ดีนะครับในมุมของ BlackRock แถมยังมีโอกาสที่รัฐบาลในยุคทรัมป์จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม เช่น ลดภาษีนิติบุคคลนะครับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นผลบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐทั้งสิ้นนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยตอนนี้ valuation ราคาแพงแล้ว แต่ BlackRock เนี่ยมองว่าถึงแม้ราคาหุ้นเนี่ยจะดูสูงเมื่อเทียบกับในอดีต แต่เขาชี้ว่าโครงสร้างตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้ครับได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ การเปรียบเทียบกับอดีตอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ในระยะสั้น แล้วเขาก็มองว่า valuation ของหุ้นเนี่ยอาจไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่จะมากำหนดทิศทางตลาดมากแล้วครับ ถ้าให้อธิบายแบบง่ายๆก็คือเขา BlackRock เนี่ยเชื่อว่าการ valuation หุ้น หรือว่า business cycle แบบเก่าๆ ที่จะตีกราฟขึ้นลงกันแบบมี pattern เนี่ยมันจะไม่ค่อยส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นแล้วครับ แต่เขาจะไปมองที่ Mega Force ครับ Mega Force ก็คือแรงหนุนที่มันดูยิ่งใหญ่ครับ อย่างเช่น AI หรือว่า สถานการณ์ที่ผลประกอบการของเหล่า Big Tech เนี่ยเติบโตไปตามเทคโนโลยีอย่าง AI นะครับ ทีนี้เรามาดูกันประเด็นที่ 2 บ้างครับ การมองหาตัวกระจายความเสี่ยงใหม่ครับ ในอดีตเนี่ยเวลาตลาดหุ้นผันผวนเนี่ยนักลงทุนเขาก็จะไปมองที่ bonds หรือว่าพันธบัตรนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในพอร์ต แต่ว่าในยุคปัจจุบันนะครับความสัมพันธ์ระหว่างหุ้นกับพันธบัตรเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ พันธบัตรเนี่ยเคยเป็นเหมือนเกราะป้องกันเวลาหุ้นตกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าบางทีพันธบัตรเขาก็ผันผวนไปตามหุ้นเหมือนกันครับ บางทีก็ไม่สัมพันธ์กันเลยทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะต้องมองหาตัวกระจายความเสี่ยงใหม่ที่มีประสิทธิภาพกว่าเดิมนะครับ และในยุคนี้ครับ BlackRock เนี่ยชี้ไปที่ 2 สินทรัพย์ที่เขาบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับในการกระจายความเสี่ยงพอร์ตของคุณนะครับ นั่นก็คือ Bitcoin และทองคำนะครับ โอเค เรามาเริ่มที่ Bitcoin กันก่อนนะครับ ถึงแม้ไอเหรียญคริปโตตัวนี้มันจะมีความผันผวนสูง แต่ว่า Bitcoin เนี่ยมีความพิเศษตรงที่มันมีปัจจัยขับเคลื่อนมูลค่าที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่ไปผูกกับสินทรัพย์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นว่า supply เขามีจำกัดแค่ 21 ล้านเหรียญนะครับ รวมถึงยังมีแรงหนุนที่เป็นความเชื่อมั่นนะครับในศักยภาพที่จะเป็นเทคโนโลยีการชำระเงินในอนาคตนะครับ ก็คือเป็น new money เลยนะครับทำให้ Bitcoin เนี่ยมีพื้นฐานที่มันจะไปสัมพันธ์กับสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆ อย่างหุ้นเนี่ยน้อยนะครับ และอาจเป็นตัวกระจายความเสี่ยงยุคใหม่ที่น่าสนใจนะครับ โดยที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราดูตามข่าวเนี่ย Bitcoin อาจจะดูเป็นทรัพย์สินเสี่ยงที่มีpattern ไปเหมือนหุ้นนะครับ เวลาคนเทขายหุ้น Bitcoin ก็อาจจะโดนเทขายด้วยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากพื้นฐานของ Bitcoin เองนะครับ มันเป็น market sentiment นะครับ ก็คือเป็นความคิดของตลาดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย BlackRock ก็มองว่ามันน่าจะเปลี่ยนไปนะครับ ตามกาลเวลาที่ Bitcoin เนี่ยเติบโตขึ้น แล้วก็นักลงทุนเข้าใจมันมากขึ้นนะครับ ส่วนทองคำเนี่ยก็เป็นตัวกระจายความเสี่ยงคลาสสิกที่ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนานนะครับ ในยุคที่เงินเฟ้อสูง หรือมีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะครับ ทองคำเนี่ยก็มักจะเป็น the go to นะครับ มักจะเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนเนี่ยหันมาถือครองเพื่อป้องกันความเสี่ยง แล้วก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ธนาคารกลางหลายแห่งเนี่ยให้ความสนใจในฐานะเงินทุนสำรอง แทนการใช้สกุลเงินนะครับ เช่นดอลลาร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยในยุคที่พันธบัตรไม่เหมือนเดิมนะครับ BlackRock เนี่ยเขาก็มองว่านักลงทุนเนี่ยก็ควรไปพิจารณาดูที่ Bitcoin แล้วก็ทองคำนะครับเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกระจายความเสี่ยงนะครับ แล้วก็มันจะช่วยให้เราหา alternative ในการหาผลตอบแทนในสถานการณ์ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับในตลาดโลกด้วย แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องบริหารพอร์ตการลงทุนอย่างคล่องตัวนะครับ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และพร้อมเปลี่ยนสัดส่วนในการลงทุนให้เหมาะสมกับสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปครับ เช่น ถ้าเกิดมีการยกระดับมาตรการกีดกันทางการค้าหรือว่า trade war เนี่ย ก็อาจจะต้องมีการปรับพอร์ตกันอีกทีนะครับ ก็โดยสรุปนะครับ BlackRock เนี่ยยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ แล้วก็มองว่า Bitcoin กับทองคำเนี่ยเป็นทางเลือกสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับในการกระจายความเสี่ยงในยุคที่พันธบัตรเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารแล้วก็บทวิเคราะห์การลงทุนนะครับในครั้งต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ